โอ้โห ใบหนามากเลยเนี่ย ดูนี่นี่ โหปิดหน้ามิดเลยนี่ ใบใหญ่โหเขียวแบบ แน่นมากเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคนที่เขา สัมผัสกับช้างสยามจริงๆดีกว่าว่า ความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ใช้ช้างสยามไปแล้ว
นางบุภาคุ้มทรัพย์หกทับสิบสองหมู่สิบเอ็ดตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ทำกี่ต้นครับ
ห้าสิบเก้าต้นแล้ว
คือตรงนี้ฉีดหมดเลยเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ใช้ช้างสยามแล้ว
ดีจ้ะ
มันต่างไหมมันต่างจากที่ไม่ใช้ไหม
ต่างกันเลยค่ะ ต่างมาก
เยอะเลยเหรอ
ตอนแรกเป็นแบบพวกใบเชื้อราใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนนี้
ใบเล็กแล้วไม่เขียวอย่างนี้
มันไม่หนาอย่างนี้เหรอ
ไม่หนาจ้ะ
อืม
เนี่ยแล้วมาดูทีวีไงก็ลองซื้อมาใช้ดู
ครับ ครับ
มาฉีด
คือตอนที่ดูเนี่ยคิดไหมว่าเราเอามาใช้แล้วมันจะให้ผลขนาดนี้อย่างที่เห็น
ก็ไม่คิดค่ะพอฉีดไปแล้วมาคิดอุ้ยทำไมมันดีกว่าก่อน
เยอะไหม
ไม่ดีเยอะมากเลย
แต่แบบแบบแตกต่างเลยนะ
แตกต่างจ้ะ
โหคือกระท่อมเนี่ยเขาขายกันเป็นใบถูกไหม
ถูกต้อง
น้ำหนักที่ใบใช่ไหม
ใช่
ถ้าใบมันหนามันก็ได้น้ำหนักดี
ค่ะ
จำนวนมันก็น้อยถูกไหม
น้อยใบ
หลังจากที่เอามาใช้แล้วอะโลนึงอะ ใบมันน้อยลงไหม
อ๋อ รู้เลยว่ามันน้อยใส่ถุงอะใส่ถุงเก้าคูณสิบแปดอะ
ครับ
มันไม่เต็ม
อ๋อมันไม่เต็ม
แต่แต่ก่อนเนี่ยมันจะจะล้นถุงอะ
อ่า
มาอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้นับใบจ้ะ
ใช้ไปเยอะไหมครับใช้ไปกี่ครั้ง
ใช้ฉีดมาสองเที่ยวแล้วจ้ะ
ใช้สองครั้ง
ใช่
ไม่ถึงฉีดสองรอบใช่ไหม
ใช่อาทิตย์ละรอบลองดูพอคนมาสั่งซื้อป้าก็เลยลองฉีด
ครับ
โอ้ยแล้วเขามาเก็บเขาบอกทำไมใบมันสวยจังใบมันดีอ่ะมันหนาแล้วใบมันสวยนะ
มันมันจับกันเนี่ย
มันผิดกันไงน้ำหนักมันผิดกัน
เวลาเวลาจับมันรู้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ย เนี่ยอย่างระเด็ดอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม อืมอืม
เนี่ย
อ่ะ
อย่างเงี้ย
เอามาอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มันหนักไงเรารู้มันเป็นหนาไง
อ่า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 
ใช่ไหมถ้าเราตอนเราไม่ฉีดอ่ะใบมันจะบาง
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกกระท่อม
อ๋อใช่ใช่ใช่ใบมันหนา
ใบหนามันใหญ่ไง
ไปว่าโอ้โห ใหญ่ไม่ใหญ่ดูหน้านี่
โอ้โห ใหญ่จริงๆครับคุณกิตติ คุณภาพคับใบได้ใจสุดๆ เห็นแบบนี้แล้ว คนปลูก คนฉีด หรือว่าคนซื้อ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันสุดยอดจริงๆครับ
ไอ้ตอนที่ไม่ฉีดมันไม่ได้อย่างนี้เนาะ
ไม่ได้
ตอนที่ดูแล้วตัดสินใจสั่งมาใช้คิดอะไรตอนนั้น
ก็คิดอยากให้กระท่อมมันงามและอยากให้ใบมันใหญ่ให้มันสวยไงเพราะใบมันไม่สวยเลยอ่ะคนซื้อเขาติ
ถูกไหม
ใช่บอกว่าใบเล็กเกินไป
อ๋ออยากได้ใบใหญ่
เออนี่เราก็มาดูโทรทัศน์เราเปิดเจอช้างสยาม
ครับ
เฮ้ยลองสั่งดูดิว่าเผื่อจะดี
ครับ
แล้วพี่ก็จ้างคนเขามาฉีด
อ่า
ฉีดนี่พอได้ประมาณสักสี่ห้าวันป้าออกมาดูเฮ้ยทำไมใบมันสวยมันเขียว
ครับ เดี๋ยวนะ ฉีดครั้งแรกเนี่ยสี่ห้าวันเห็นรู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่ใบมันผิดเลยอะใบบัตรชลามันไม่มีมันจะหายไปแบบมันหายแต่มันหายไม่หมดแต่เรารู้ว่ามันเริ่มหายแล้ว
อ่ะอ่ะ อ่าคือมันเริ่มีมันเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง
มันจะม อ่า
ตั้งแต่สามสี่วันเลยเหรอ
ห้าวันแรกอะห้าหกวันแรกแหละ
ห้าอ่าห้าหกวันแรกเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงเลย
ใช่
โอ้โห
แล้วน้ำมาลดจริงใช้ได้ดีจริงของเขาเนี่ยยอมรับเลย
อ๋อนี่เดี๋ยวผมอาจจะอาจจะดูอันนี้อันนี้น่าจะเป็นใบเก่าไหม
นั่นแหละนั่นแหละเมื่อก่อนไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก
นี่ นี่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 ถ้าเป็นเชื้อรามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ดำๆนั่นแหละ
เนี่ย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 อันนี้อันนี้อันนี้คือ อันนี้คือที่มันเป็นเชื้อราแต่อันนี้คือที่มันไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วฉีด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเลยว่ามันมันต่างกัน
อืมคนฉีดยาบอกว่าใช้อะไรเนี่ยยังให้เขาเอาไปเลย
เออ
ให้เขาไปฉีดแถมให้เขาไปเวลาเขาฉีดนะเอาเขาจ้างบอกให้ลองเอาไปใช้ดู
อ่า
เนี่ยโฆษณาหมดแถวเนี้ย
แล้ว กระปุกหนึ่งมันใช้ได้นานไหม
ไม่นานนะนี่เพิ่งฉีดไปสองครั้งยังอยู่ตั้งเยอะ
หนึ่งกระปุกหกร้อยอ่ะฉีดได้ขนาดเนี้ย สองครั้งแล้ว ยังไม่หมดเลย
ยังค่ะ
แล้วมันละลายน้ำได้ดีไหม
ดี
เห็นอย่างเงี้ย คิดว่ามันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปไหม
คุ้มเก็บทีได้แปดสิบสี่โลเนี่ย
ฮะ
แปดสิบโลเนี่ยเนี่ยเนี่ยบริเวณเนี่ยใช่
เนี่ยนะ ที่เดี๋ยวนะห้าสิบเก้าต้น
ใช่
นี่ได้เกือบร้อยโลเลยนะ
แปดสิบสี่โลตอนนั้นโอ้โหมันดกก่อนจะเก็บตอนนั้นมันดกมาก
โอ้ เนี่ยเนี่ยมันแตกออกตลอดเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ให้มันแตกนะตัดให้มันแตกเลย
ใช่ไหม ใช่มันแตกช่อออกออกเรื่อยๆเลย
ใช่ ค่ะ
อย่างเงี้ยเราใช้จริงเราเห็นจริง
ค่ะ ใช่ใช้ผลได้ผลได้ผลจริงอันเนี้ย
อ่า บางทีเราดูในจอใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้อ่ะดูมือเห็นไหม นี่แล้วดูนี่อ่ะผมวางกับโทรศัพท์อย่างนี้เลยใหญ่กว่าโทรศัพท์อีกอะที่สำคัญดูนะใบเนี่ยเขียวเข้มและหนานี่เนียนกริบ ไม่มีเลย ไม่มีเชื้อราไม่มีจุดไม่มีอะไรให้เราเห็นแล้วนี่ใบแบบว่าเขียวๆใสๆเลยดูแข็งแรงด้วยเท่านั้นยังไม่พอนี่ นี่คือนี่กำลังจะออกมาใหม่อีก แล้วอย่างเงี้ย น้ำหนักมันจะไม่ได้ได้ยังไง ดูเอาเลยแล้วกันนี่นี่เอาเลยแล้วกันนี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยนี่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 อันนี้อันนี้อันนี้คือโทรศัพท์นี่นี่นี่ นี่โทรศัพท์นี่ ดูดิ นี่ประกบกันอย่างนี้ไปเลยนี่ โทรศัพท์ทั้งเครื่องใบกระท่อมปิดไม่มิดเห็นไหมเนี่ย
ไม่ว่าจะใบนั้นหรือต้นนี้ ดูแล้วก็สบายตาจริงๆ ในสวนว่าเจ๋งแล้ว คุณกิตติยังอดไม่ได้ ขอแวะมาดูต่อที่นอกสวนอีกสักหน่อยละกันครับ
โอ้นี่ใบสวยเลยนะเนี่ยโอ้ใบเนียนมาก ใบเนียนมากเลยอะแล้วใบแบบเรียบแบบสวยแบบไม่มีไม่มีไม่มีเชื้อเลยอะไม่มีเม็ดเลยอะ ดู <laughs> หนักหน่วงมากอะดูดิ ใบมันใหญ่มากอันนั้นถ้าเทียบถ้าเทียบกันเนี่ยดูดิ นี่ถ้าเทียบกับ นี่ยาวยาวเกือบหนึ่งครึ่งแขนเนี่ยดู ดูดิ ดูดิ แล้วใหญ่มากอะใหญ่จริงใหญ่จริงอันนี้ยอมรับจริงใหญ่จริงรับรองคุณภาพแบบ คุณภาพคับใบอะ
มันไม่เกินจริงเลยเหรอครับกับสิ่งที่เห็นทั้งหมดในสวนนี้เพราะป้าบุภาแกดูแลเองตั้งแต่เริ่มต้นแกก็จะรู้ดีว่าควรดูแลอย่างไรและใช้อะไรที่เหมาะสมคุ้มค่ากับเวลาและผลที่ได้รับลองดูครับแล้วจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน